สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผม8 โมง 10 นาที เจอกับช่องชัน channel ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในตัวอำเภอครับผมไปซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนเนาะ ซื้อน้ำมันเครื่องซื้อกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ซื้อ ปั๊มน้ำฉีดกระจกครับ ไม่รู้มันพังน่าจะพังหลายปีแล้ว ไม่รู้ตัวเท่าไหร่ ซื้อมากี่ปี4-5 ปีแล้วลืมราคาแล้ว ก็จะซื้อมาเปลี่ยนเองครับน้ำมันเครื่อง ตอกกรองออกเลย ไม่มีตัวหมุนก็ใช้ไขควงตอกออกเลยเนาะไปเปลี่ยนก็จ้างเขาเปลี่ยนก็200ครับเสียดายตังค์ครับไม่ได้ทำอะไรเนาะถอดออกก็น้ำเครื่องเก่าเราด้วย เก็บน้ำมันเครื่องเก่าไว้ไปใส่เลื่อยยนต์ครับเลื่อยโซ่ตัดไม้ ดีกว่าเนาะสำหรับเช้าวันนี้ก็แดดครับแดดแต่เช้าเลยว่าจะเอามอไซค์ออกมาแล้วเห็นสภาพแล้วไม่เอาเลยก็เราวิ่งมาทางร้านอาจจะมาตัดผมก็ได้ครับ ผมเริ่มยาวแล้วมาสด้าบ้านอำเภอเก่าเลี้ยวซ้ายสามแยกอำเภอเก่าสี่แยกดอนกลางตรงไปก็จะเป็นบ้านศรีเฉลิมเขตครับ ออกมาไลแมนซ้ายลาดบัวหลวงครับผมขวาก็เข้าสองพี่น้องนะว้าพอดีไฟเขียวเลยบ้านอะไรเอ่ยวัดอัมวันวัดดอนครับวัดดอนหลวงพ่อโหนง วัดอัมพวันหลวงพ่อโน สองพี่น้อง กำแพงแสนนครปฐมกาญจนบุรี 81 กิโล ช่างน้อยดินโม ถึงแล้วครับร้านซื้ออะไร หลักธรรม ข้างปั๊ม อ๋อมีที่จอดรถพอดีเลย วิ่งวิ่งวิ่ง รถก็จะเยอะๆนิดนึงจอดข้างถนนครับมันหาที่จอดลำบากครับแถวนี้ดีนิดนึงคือถนนก็วิ่งเหลือวิ่ง2เลนก็โอเคเพราะว่าเลนที่3ยังไงก็จอดรถอยู่แล้วมันเลนเล็กครับ เลนเล็กเนาะโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17รถเยอะรถเยอะ วันนี้วันจันทร์อะไรมิสเตอร์ดีวาย ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือก็ถูกครับซื้อแค่พอใช้งานไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทีโอ้โหต้องยี่ห้อต้องราคาทันทีทุกวันนี้ไม่จำเป็นไม่ติดแล้วครับ ขอให้ใช้งานได้สักปีนึงก็คุ้มค่าแล้ว บางลี่บางลี่สองพี่น้องซ้ายมือจะเป็นตลาดเนาะตลาดเก่าตลาดบางลี่ครับ อันนี้รถก็จะติดนิดๆขวามือเลี้ยวออกไปก็ออกไปหน้าวัดดอนครับผมวัดอัมพวันเนาะ เส้นทางลัดครับ หน้าตลาดหน้าเทศบาล ห้ามจอดซ้อนคัน ยังไง ออกมาแล้ว ตึงตัดผมไผ่หมูเหมือนเดิมครับร้านเดิมเจ้าเดิมอยู่หรือเปล่า จอดเลย ถึงแล้วจ้าร้านตัดผมครับก็เสร็จแล้วตัดผมครับผม80 บาทครับ โอเคแล้ว เดินทางกลับแล้วครับผม ส่วนน้ำมันเครื่องรถก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆครับผมให้เครื่องมันเย็นก่อนเนาะค่อยเปลี่ยนตอนเย็น ตอนนี้ไปเครื่องร้อนเจ็ดตับมันครับผม เครื่องมันเย็นให้น้ำมันมันลงนอนเต็มก้นอ่างก่อน นี่ก็อนุสรณ์สถานหลวง พ่อสด อนุสรณ์สถานครับตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้ครับ อนุสรณ์สถานสองพี่น้อง บ้านเกิดหลวงพ่อสด อันนี้เส้นนี้ลัดออกไปขวามือก็โผล่หน้าวัดอัมพวันเหมือนกันครับใกล้ๆกันตรงพระพุทธปางไสยาสน์ครับ ข้างหน้าก็คือหมู่บ้าน บ้านสองพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปก็คือวัดสองพี่น้องพระอารามหลวง ครับก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับเครื่องมันเย็นแล้วถอดกรองอากาศออกก่อนครับ ถอดมากรองออกก่อนเนาะทำไมมัวจัง เดี๋ยวจะเอากรองน้ำมันเครื่องออกต้องตอกครับใช้วิธีตอกแค่ควงตอกแล้วก็หมุนหมุนหมุนเนาะ เราไม่มีตัวโซ่ หรือว่าเดี๋ยวลองใช้ไอ้นี่ อัดเอา เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเราไม่เปิดอ่างเลยครับ เดี๋ยวมุดลงไปข้างล่างเปิดอ่างน้ำมันเครื่องก่อน แคบๆครับก็ เปิดอ่างข้างล่างครับเปิด น็อตออกเนาะเปิดข้างบนด้วยครับ ข้างล่างก็จะอยู่นู่นครับเอาใช้ กระถางรองไว้ครับรองน้ำมันเครื่องไว้เนาะมองไม่เห็นครับผมเดี๋ยว จะแกะกรองน้ำมันเครื่องออกก่อนครับผม อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับไม่มีแต่มือจะจับเนาะเดี๋ยวมือเลอะครับ ก็ถอดออกแล้วครับ กรองน้ำมันเครื่อง เคาะนิดเดียวครับผมเคาะเบาๆเนาะเคาะดันไปฝั่งโน้น ก็มันก็ขยับปุ๊บแล้วก็มือเราผลักๆครับผม ก็เอาผ้ารองไว้กลัวมันหยดหยดลงไปใส่ ตูดปั๊มครับโอ้ยตูดได ชาร์จครับก็ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันมันไหลลง ข้างล่างหมดก่อนครับที่ทำตอนเครื่องเย็นที่มันทำตอนแรกก็คือให้น้ำมันที่มันขึ้นมาข้างบนครับ ให้มันลงข้างล่างก่อน แล้วอีกสักพักใหญ่ๆตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ครับบ่าย 3กว่าๆจะไป ซื้อข้าวอีกครับ ก็เลยเปลี่ยนตอนนี้เนาะ ทำไปเรื่อยๆครับผมใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบทำเองครับผม เดี๋ยวเสร็จทีนี้ก็จะใส่กรอง น้ำเครื่องตัวนี้แทนเนาะ ส่วน ปั๊มฉีดน้ำ กระจก ก็ใส่ไปแล้วครับเมื่อเช้าใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ติดไปแล้วฉีดได้ปกติแล้วครับ ก็ไหนพอทำได้ก็ทำครับผมจ้างช่างก็ไม่ไหวครับผมมันก็แพงเนาะพอๆกับเวลาที่เราไปทำไฟให้เขาแหละ ก็คิดราคาเหมือนกัน อันไหนที่เราทำได้เราก็ทำไปก่อนครับผม หาเรียนรู้ครับผมรถตัวเองเป็นครู ทำไม่ได้เราก็ไปหาช่างเอา ถ้าทำได้แล้วก็ ทำครับ ประหยัดตังค์ตั้งเยอะ ตอนนี้ก็ร้อนมากดีมีร่มนิดนึงครับจอดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรครับผมใส่กรองน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็ได้ใส่ไอตัวไส้พักนี้ไม่ได้เป่าเลยครับเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวไปโรงงานจะไปถอดเป่าที่โรงงาน อาจจะพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวเข้าวิ่งเข้าไปที่เจ๊ไนท์ เจ๊ไนท์อยู่ครับเจ๊ไนท์88อีก พอดีบอกว่าเครื่องผัดหมูอะไรมีปัญหา ก็จะไปดูให้เขาครับผมเดี๋ยววิ่งเข้าบันตีเอากองไปเป่าแอบไปเป่าห้องหลังดีกว่าพรุ่งนี้ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ว่ากันอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ พักรอน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องไม่รู้ว่า ยังหยดยังไหลป่ะ ไม่เห็นยังหยดอยู่ครับปล่อยให้มันหยดก่อนเนาะ นั้นหมดก่อนครับ โอเคครับแล้วต่อไปก็ใส่กรอง น้ำมันเครื่องเข้า ใส่หมุนเข้าไปเลยครับหมุนเต็มมือครับผม แค่ตึงๆมือเนาะ ลื่นนิดนึง โอเคครับเข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่ปิดตัวบนนี่ครับ โอ้ขาก็ไม่อยากจะอยู่ ขากล้อง ดูอีกทีนึง มีอะไรติดขัดกันไหม แค่ อัดเข็มขัดให้แน่นครับ ไปแล้ว ถ่ายไม่ทันนะ แค่นี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เขาก็จะโยกของเขาเป็นเรื่องปกติครับ หม้อกรองอากาศ แต่เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวปิด ก้นอ่างเนาะแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องครับ เหงื่อไหลใครย้อยเลยร้อน น้ำมันเครื่องเรา หล่นอยู่ข้างในต้องจก มือ จะทิ้งเล เรียบร้อย ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่สัก 6 ลิตรแล้วค่อยวัดดูครับผมว่า พอหรือเปล่าเนาะ ก็จะมีหกมีไหลเป็นธรรมดาครับผม เหงื่อเข้าตาร้อนมองไม่เห็น เติมไปเกือบ 6 ลิตรครับ เกือบหมดเลยแหละ มาวัดก้านดูครับว่า น้ำมันมันลง แค่ไหนเนาะ ญาตปิดฝาก่อนครับ ก็ถือว่าจบครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอาจจะเยอะไปนิดนึงอยู่แต่มันยังไม่ลงนะมันอาจจะติดก้านอยู่นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องอะไรดูแล้วก็ เราเช็คกันอีกทีหนึ่งครับ ครับส่วนน้ำมันเครื่องเก่าเราก็จะกรอกใส่ แกลลอนเดิมไว้เนาะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนานบ่าย 3ครับตอนนี้3กว่านิดๆก็ไปซื้อกับข้าว กลับไปบ้านครับผม ร้อนมากเลย ไม่อยากเข้าไปเข้าไปก็จะ คิดแพงจัง น่ารำคาญ ให้เราวิ่งไปก็เสียเวลาทั้งค่ารถค่าน้ำมันเรา
แล้วมันเป็นอะไร
ก็บอกว่ามันช็อตเขาไล่เช็คแล้วมันไม่เจอไฟมันไม่ไปแต่ที่ตัวเบรกเกอร์มีไฟแล้วมันไม่ไปยังไงมันไม่เข้าไงมอเตอร์ก็เปลี่ยนอะไรมันก็ไม่ทำงาน เช็คสายเล็กก็ไม่เห็นมีไฟมาโน่นนี่ไม่มีไฟมาก็บอกซื้อเบรกเกอร์มาเปลี่ยน ต้องมีสักตัวเนี่ย เดี๋ยวผมไม่รีบ เพราะว่ามันไอ้นี่มันช็อตหนูกัดสายมันก็สมควรอยู่หรอกหนูกัดสายมันไม่ได้เกี่ยวกับเรากี่ปีแล้ว10 ปีแล้ว10 ปี11 ปีแล้ว แล้วมันกัดยังไงก็มันรกขนาดนั้นนะ หนูวิ่งกันให้พลาด แล้วเอาของไป กองกองกองตู้ไฟอยู่มุมข้างในของเอาตู้เอาอะไรเอากล่องลังอะไรไปปิดหมดกว่าจะเข้าไปได้ต้องรื้อออกมา ก็บอกไปเช็คแล้วข้างในไม่มีอะไร เอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วไล่เช็คตามรางมา ก็รอยมันแทะเยอะอยู่ฮะมันแทะมันก็ต้องมีแทะต้องมีขาดบ้างเด้อ เดี๋ยวดูให้น้าทันแหละแกเป็นคนเช็คก็ไม่อย่าว่าแกหรอกมันไม่ใช่งานแกเนาะแกเป็นช่างเหล็กเนาะ ให้แกไปทำไปถามว่าต่อติดนะแกต่อได้อยู่เดี๋ยวทำแกทำมากๆแก ไม่ไหวแล้วแก60 70แล้วมั้งนะทันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เอาน้ำขึ้นเมื่อวานไข่วันนี้ขึ้นน้ำ ครับตอนนี้ก็จอดครับแม่บ้านมาซื้อได้เย็บผ้า มีประตูก็ไม่แน่นไปติด จอดนิดนึงเดี๋ยวแวะเข้าไปตลาดครับตรงนี้ก็คือแยกข้างหน้าก็คือเลี้ยวเข้าไปตลาดเลยเนาะ อาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะจะจบคลิปแล้วครับผม น่าจะยาวไปนิดนึงแล้ว ผมประมาณนี้ครับผม เย็นมาก็ มาซื้อข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขับรถไปดูวิ่ง ดูงานหน่อยสิ เกินมา200กิโล รอบนี้ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะ โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ โอ้ไปไหนมาเนาะ ตัดผัก